กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามมือนี้เฮามาอยู่กับพ่อคุยพ่อไก่เนาะครับ
ครับ
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ
มาพบพ่อพ่อพบกันอีกแล้วนะในวันที่ ยี่สิบเก้าเนาะ
ครับผม
ยี่สิบเก้าเมษายนสองห้าหกแปด
ครับ
แอน
เอามานี่
เอาก่อนอื่นขอบคุณเจชนเลยนะ
ครับผม
เจเจชนอยู่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ
เอาแม่ท้องไปเด้อแม่ท้องเก้าเดือน
อืมแม่ท้องใกล้คลอดเนาะพ่อเนาะ
แม่นเก้าเดือนกว่าแล้วเอาให้โตๆมันๆออกลูกเป็นตัวแม่เด้อเจชนเด้อ
อ่า ครับผม ครับผม
เอาเมื่อนี้มีนำเสนอ สองรายการเด้อ
ครับผมเมื่อนี้มีอยู่เป็นสองรายการเนาะพ่อเนาะ
นี่จะเป็นสีแชมพูว่ะเนี่ย
อ่า ครับผมเป็นชุด
สุดสีแชมพู
นี่แหละพี่น้อง ชุดขาวๆอยู่ทั้งหน้าพี่น้องนี่แหละอ่า เมื่อนี้
เอาเบิ่ง
ครับ
ลูกเจ้าคำแข้งดินี่
ครับผมโอ้เนี่ยพี่น้องครับตัวนี้เป็นลูกสาวของเจ้าคำแพง
เจ้าคำแพงสี่เดือน
ครับผมนี่ลูกตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นแม่เพิ่น
อ่าเนี่ยพี่น้องครับ
แม่เพิ่นเป็นสายอุทัยนะ
อืมตัวแม่นี่เป็นสายอุทัยพี่น้องครับ
ความสูงร้อย สามไอ้ร้อยสี่สิบแปดบวกลบ
ครับผมตัวแม่เพิ่นนี่สูงหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเด้อพี่น้องเด้อ อ่าร้อยสี่สิบแปดลูกนี่เป็นลูกที่ไหนพ่อ
ลูกตัวเมียลูกแรก
โอ้เป็นลูกแรกของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
เดี๋ยวนี้เพิ่นผสมกับโตเมืองเพชรได้แล้วสามสิบสองมือเลยนี่นี่
อืมครับผมตัวแม่เพิ่นนี่คือเพิ่นผสมไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อได้สามสิบสองวัน
เนี่ย สามสิบสองวัน
อ่ากับพ่อโก้เมืองเพชรแม่นพี่น้องครับค่าโต
เบิ่งเบิ่งเบิ่งลูก
สิบแปดล้านเนาะพ่อเนาะ
สาวเจ้าเมืองเพชร
อ่าโก้เมืองเพชรนี่ค่าโตสิบแปดล้านเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
เนี่ยพี่น้องครับตัวนี้ก็คือเป็นลูกสาวของเจ้าคำแพง
แมน
อ่าเจ้าคำแพงนี่ก็เป็นลูกของเจ้าสั้นเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
อ่าเป็นน้องชายของเจ้าโรนัลโดนะครับเนาะอ่านี่แหละพี่น้องครับ
โอ้ ยลูกโก้ขนาดพี่น้องเอ้ย
เบิ่งพี่น้องเบิ่งผลงานการส่งลูกของเพิ่นพี่น้องครับ
ยากะเก่ง
เนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยคุณ
คนเอาหยาเอาเบิ้งท้ายเบิ้งเอาเบิ้งหน้าไป
<laughs> เนี่ยพี่น้องครับเนี่ยเอาเบิ่งต้นโตลูกเพิ่นก้อนก็ได้พี่น้องครับ
เอาเอาเบิ้งท้ายเบิ้งเอาหางลูกเพิ่นรถนั่น
เนี่ย ว่าเอาแบบปล่อยเพิ่นกินหญ้าธรรมชาตินี่แหละเนาะ
งานปล่อยเลี้ยวๆนั่นแหละเฮา
เนี่ยพี่น้องครับคุณตัวลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยลูกสาวพี่น้องครับคุณโอ้ยคุณนะ
เออมามามาเพิ่นเบิ่งก่อนล่ะมา
เพิ่น เสียเอาย่างก้าไปหาย่างหากินตะหมองอ่อนๆเนาะ
อืมแม่น
เนี่ยพี่น้องครับกล้วยน้อยคือว่าเลยพี่น้องครับเพิ่นสิย่างหาเลี่ยมกินตะหมองที่มันอ่อนๆครับเนี่ย
ฝนตก
ย่างหากัดกินพี่น้องครับ
ฝนตกมาแล้วหาซื้อกล้วยไปเลี้ยงเฮาบาดนี้
อุ้ยสุดเด้อพี่น้องเด้อลูกสาวของเจ้าคำแพงตัวนี้พี่น้องครับ
เบิ่งรอด
เนี่ยแม่เพิ่นนี่ก็คือผสมไว้แล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
อ่าเอาไปรุ่นเด้อพี่น้องเด้อเอาไปรุ่นต่ออีกทีนึงครับนี่ก็คือเป็นชุด ซื้อสองไปรุ่นสามเนาะพ่อ
ซื้อสองบรถเปิดไว้แบ็คเก็ตเก็ตเด้อ
อืมเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะครับ นี่เอาพ่อจับเบิ่งตัวแม่เพิ่นนะครับบัดนี้เอาเออเดี๋ยวค่อยกินครับผมบัดนี้
เดี๋ยวละเดี๋ยวนี้พอเพิ่นเพิ่นสุด
เนี่ยให้เบิ่งหน้าตาเพิ่นก่อนครับนี่
เดี๋ยวมา
พูดนะเอาขาหนาน้อยนึงพ่อเออ
โอ้ยแข้งขาบักไงได้พี่น้อง
นี่เอา เอายืนจัดทางงามๆบัดนี้ครับนี่ละเออเอาเบื้องหน้าตาเพิ่นพี่น้องครับตัวแม่เพิ่นครับ
หน้าตา ตากับแก้มแก้มกับจำ
เนี่ย ปลาสีขาวเนาะพ่อเนาะเออขาวดีพี่น้องครับนี่เป็นควายอุทัยเด้อพี่น้องเด้อตัวแม่เพิ่นเนาะ
ไปว่าท่าน เบื้องขาพลดขาบักไงดิพี่น้อง
อ่าเนี่ยครับผมเบิ่งช่วงอกครับผมมัน
เล็บเล็บ
เนี่ยเล็บนี่งามพี่น้องครับนี่เบิ่งจีบเล็บจีบเท้าได้เลยพี่น้องครับ
แมน
นี่เพิ่นอยากอยู่ในคอกเนาะเพิ่นจื้นพี่น้องครับ
ติดกี่ต้ม
อ่าฝนตกพึ่งเศร้าพี่น้องครับ
คนลงมาแล้วเรียบร้อย
เนี่ยหน้าเขาสวยพี่น้องครับเนี่ยปลายเขาแก้วเนาะพ่อเนาะ
แมนไป
เขาแก้วเล็บแก้วพี่น้องครับ
เล็บแก้วนี่พี่น้องมันติดกี่ต้ม
อืม เนี่ยนะพี่น้องครับเนี่ยเอาปล่อยเพิ่นลงกินยาได้ก็ได้พ่อเออ เนี่ยพี่น้องครับ
แม็กเจ็ดเจ็ดนะ
ครับผมผู้ใด มักโคมนี่เนาะอ่าหรือว่าสนใจแม่ลูกคู่นี้ก็โทรมาสอบถามได้เด้อพี่น้องเด้อ อ่าคอกควายพ่อไก่กับอยู่บ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นเฮาครับพี่น้อง เนี่ยแดดกำลังออกครับผมตอนเนี้ย
ลูกก็ปวดว่าพ่อให้แต่ลูกนะตรงนมลูกโอเคเลย
<laughs> เนี่ย อืมเฉพาะจูงหันหน้าไปทางพุ่นครับบัดนี้เออเบิ่งช่วงท้ายเพิ่นบัดนี้ให้พี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่นครับ เอาไปไปทางพุ่นลาไปเออเนี่ยพี่น้องครับ เนี่ยป้าโถพี่น้องเอ้ย กล้วยเผือกนี่แหละพี่น้องครับถ้าปล่อยเพิ่นเรียนตมลงมันจากล่างยากจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นนั้น
อ่าแต่ว่าจับประกันตำหนิทุกอย่างพี่น้องครับแข้งขาเล็บๆดีครับผมเนี่ย ที่สำคัญเลยคือการจ่ายลูกครับเนี่ยที่เด็ดเลยครับ เนี่ย
ลูกก็โอ้โหพี่น้อง
ป้าพี่น้องเอ้ยพุ่น
คุณเบิ้งเบิ้งเงาหางคุณ
<laughs>
เฮ้ย
เนี่ย
มึงเจ้าเบิ้งเงาหางคุณคุณ
ครับจึงเชื่องเด้อพี่น้องเด้อ
คุณ
ป้าขาวเด้อพ่อเนาะลูกเพิ่นเนาะพุ่นน่ะเบิ่งพี่น้องครับ
ขาวปานปลายวะ
<laughs> ดังนี่บ่มีกาเด้อพี่น้อง
โอ้โหยังนี่นี่ พูด
งามพี่น้องครับ
ขนจอมกันเอ้ยนั่นนี่ว้า
เนี่ย โอ
พูด้
เพีย
ว้า
เนี่ยพี่น้องครับ
แม็กเจ็ดเจ็ดพี่น้อง
อืมเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
เอา ซื้อสองเป็นรุ่นสาม
อ่าเป็นราคาเปิดเนาะครับเนาะ
แม่นใส่กล้วยแม่นี่เด้อทวน
ครับผม
กล้วยแม่นี่ความสูงร้อยสี่สิบแปดบวกลบเด้อ
ครับ
สถานะเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นผสมกับไปโอ้เมืองเพชรได้สามสิบสองมือก็มือนี่ละ
ครับผม
ป่านนี้ลูกสาวเพิ่นอายุเพิ่นสี่เดือนเป็นตัวแม่
ครับ
เป็นลูกสาวเจ้าคำแพง
ครับผมเป็นลูกสาวของเจ้าคำแพงเนาะครับเนาะ
อายุสี่เดือนเด้อ
อืมนี่แหละพี่น้องครับเป็นชุดซื้อสองรุ่นสามเด้อพี่น้องเด้อ
เปิดไว้แม็กเจ็ดเจ็ด
เนี่ย ครับผมเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้โหพี่น้องครับกินเก่งเลี้ยงง่ายครับ
เลี้ยงง่ายกินยาเก่งๆกันสิละ
เนี่ย ครับผม
มันจังเป็นตะเลี้ยงเพิ่น
โอ้ยเบิ่งหน่อยละพี่น้องครับ มือนี้เขาก็มีอยู่สองรายการพี่น้องครับ
ไอ้ไปภาคที่โดนๆจักหน่อยแน่โดนๆยังได้มาดอก
เนี่ย <laughs> อนาคตนี่ลูกนี่สายประกวดเลยเนาะพ่อเนาะ
สายปากขวดเลย
อ่าผู้ใดมีทุนแน่เขาก็ไปเลี้ยงให้อาหารเพิ่นนำจักหน้อยพี่น้องครับ
เขาก็เปิดสวยเปิดงาม
อ่า ครับ อัน
ป้ายกาเก่ง
ครับเนี่ย
เอ้ยสี่เดือนได้ซ้ำนี่ก็เอาละพี่น้องเอ้ย
ครับผม
เอาเอาแต่เด้อพี่น้องมากันจังต่อร่องกันละ
ครับเอาเมืองกับตัวต่อไปพี่น้อง
ครับ
เอาครับผมมาพบกับตัวที่สองเนาะครับ
ครับ
ครับพ่อตัวที่สองนี่สถานะเพิ่นเป็นจังไดครับผม
เอากล้วยสาวแม่นี่เด้อ
ครับ
กล้วยสาวแม่นี่สามสองบวกลบเด้อ
ครับผมหนึ่งร้อยสามสิบสองบวกลบ
เพิ่นเป็นลูกสาวไข่มุกขาวอายุสิบหกเดือนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเป็นลูกสาวของพ่อไข่มุกขาว
แม่น
อายุสิบหกเดือนนี่แหละพี่น้องครับ ลูกของพ่อไข่มุกขาว
งามงามพี่น้องโอเคเลยก็ได้
เนี่ยเมื่อนี้เขาก็มีตั้งแต่ชุดฝรั่งเลยเนาะพ่อเนาะ
พลังเลยเมื่อ
อ่านี่แหละพี่น้องชุดขาวๆนี่แหละครับผม
ต่างประเทศเลยเมื่อนี่
นี่ นี่แหละพี่น้องครับพูดนะ เป็นแม่สาวอนาคตไก่เนาะพ่อเนาะ
สาวไข่มุกขาวมีใบเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยพูดนะเปิดพี่น้องครับพูดนะ งามบ่งามไก่พี่น้องได้พิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
งามเพิ่นงามโตมาขวนข้างนี่ว่าหลายใช่ไหม
เนี่ยพี่น้องครับ เนี่ย
ขวนหาบอันนั้นเพิ่น
คุณพี่น้องครับเบิ่งช่วงท้ายเพิ่นพี่น้องครับ
คำขวนคุ้น
อืมแม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดเนาะพ่อ
สูงร้อยสี่สิบกว่าพอดีนี่เพิ่นว่า
เนี่ยพี่น้องครับ เกิดจากแม่ร้อยสี่สิบกว่าเด้อพี่น้องเด้ออ่า เป็นลูกสาวของพ่อไข่มุกขาว
สิบหกเดือนซ้ำนี่แหละโว้ยตัวสีได้พ่อสองปีนี่บักไงดิพี่น้องเป็นตาไปเลี้ยงเปิดไว้สามสิบเก้าคะแนนเด้อ
เนี่ย อืม ครับผม ครับผมสามหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะครับเนาะ
ไปเลี้ยงเป็นตะเลี้ยงพี่น้องชุดนี้
อ่า เนี่ยผู้ใดยกชุดยกชุดเลยก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ก็มักยังมัก ยกชุดไปเลย
เนี่ยพี่น้องครับเบื้องหน้าตาเพื่อนพี่น้องครับ
อุ้ยหนึ่งสองขวัญคูขวัญพัดมาอีกคูหนึ่ง
โอ้ขวัญคูงามพี่น้องครับเนี่ย หน้าตางามครับพี่น้อง
แม่
วงเขาอ่าเขา
ขวัญฟังละสามเด้อ
โอ
ข้ว้ยนี่ขวัญหลายเท่าใดแห่งดี
ครับเนี่ยพี่น้องครับต้องสังเกตเบิ่งพี่น้องครับ
เออ หนึ่งสอง สาม กดเห็นบอก
อืม
เอาไทยมันไทยละกด
เนี่ย ไข่ใหญ่พี่น้องครับไข่บักใหญ่หางหลายๆครับ
เปลือกไฟ
ผม
เปลือกไฟนี่ละ
เนี่ย โอ้ยพี่น้องครับ
เล็บกับง่ายมาเบิ่งเล็บ
อืมเอาเบิ้งช่วงหน้าตาเพิ่นได้พ่อ
มามามา
เออเอาวนมาเบิ้งช่วงหน้าตาเพิ่นครับบัดนี้ เนี่ยแล้วพี่น้องครับคุณ ขาหน้าน้อยนึงครับเออ เนี่ยเบิ้งครับหน้าตาพี่น้องครับ
เอาเบิ่ง
เนี่ยกล้องคู่หนึ่งเนาะพ่อเนาะเนี่ย
หน้าก็สวย แม่น
หน้านี่คมพี่น้องครับนี่กะอยู่ดังก็มีนิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออ่ามีนิดหน่อยครับ
โอ้ แต่ธรรมดาธรรมชาติของเพิ่นเนาะ
เนี่ยครับผมเบิ้งช่วงอกพี่น้องครับอกเผาใหญ่ครับ
อืม เบิ่งเล็บเพิ่นเล็บเพิ่นงามงามเล็บแก้ว
เนี่ยแข้งขานี่โอ้พี่น้องครับนี่ขีบเล็บแก้วเด้อพี่น้องเด้อ
เขาแก้วเล็บแก้ว
เนี่ยเป็นเล็บแก้วเด้อพี่น้องครับเล็บแก้วเขาแก้วเนาะพ่อเนาะ
เอาไปย่างกินหญ้าเด้อพี่น้องเด้อเอาไปใส่หมูใส่เปิดไว้สามสิบเก้าก็ถือว่ามันก็พอพอไปพอมาเนาะ
เนี่ย ครับ เนี่ยตัวอ้างดี ครับ อืม ครับผมเนี่ย
งาม
เอาพอจัดทางงามๆเราทวนให้พี่น้องเบิ่งอีกจักรอบนะครับบาดเหนียว
งามเกิน เอา
เออจะได้ปล่อยเพิ่นไปเล่มหญ้าพี่น้องครับ อืม อืมเอาบาดนี้เอาเออเดี๋ยวเด้ออีกน้อยนึงครับบาดนี้ เนี่ย
เพิ่นกับบ่
<laughs> เอาละบาดนี้เอา
เอาพ่อแม่นี่ความสูงเพิ่นร้อยสามสองบวกลบเด้อ
ครับผม
เพิ่นเป็นลูกสาวไข่มุกขาวเด้ออายุเพิ่นสิบหกเดือนเด้อ
ครับ
เปิดคะแนนไว้สามสิบเก้าคะแนนเด้อ
ครับผมสามหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะครับเนาะ
เอา
เนี่ยแล้วพี่น้องครับ
นี่งั้นพอได้ก็จะมาเว้ากันเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
ฝนตกฝนลงแล้วแล้วไถหดหน้า
ครับ
ไถหยังแล้วฝนฟ้ามาแล้วก็หากล้วยมาเลี้ยงเฮา
ครับผมนี่แหละพี่น้องครับ มือนี้เขาก็มีอยู่สองรายการเนาะ
เอาเอาแต่เด้อ
อ่าเป็นชุดควายเผือกทั้งสองนะพี่น้องเด้อ อ่าผู้ใด
เอาไอ้ติดตามช่องพ่อใหญ่ไก่
ครับผม
ช่องเสื้อคอกล้วยพ่อใหญ่ไก่กับช่องตัวหยังกะ เบิ่งวิดีโอพ่อกะสองเบอร์ที่ให้ไว้อยู่นานั่นน่ะอยู่นานั่นเด้อ
ครับผม ก็เป็น ทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์เนาะพอเนาะ
เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันละเป็นเบอร์โทรศัพท์เนาะบ่แม่นอันนั้นคน
อ่า ครับผมนี่แหละพี่น้อง ครับ ครับผม
เอาแต่ละขอบคุณขอบคุณทุกการติดตาม
ครับ
เอา
เอาแต่สำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างหลายเด้อพี่น้องอ่าขอขอขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ